มีคนกำลังวิ่งมาเป็นฝูงเลย โอ้โห ออกไปหากินแล้วก็วิ่งกลับบ้าน
จิ๋วแล้วท้องป่องไหมดูท้องป่องไหมลูก
ไป มีอะไรให้กินอ่ะทีเนี้ย
ใส่หญ้าไว้เมื่อกี้
อ๋อใส่หญ้าไว้แล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
ไปไปไป
ท้องป่องแล้ว
เข้าไปเลย ไปเข้าคอกไป
โอ้โหพี่จิ๋ว พี่จิ๋วท้องป่องป่ะวันเนี้ย
ไปแค่แป๊บเดียวเอง
นี่แหละ ถ้าเขาตั้งใจกินเนี่ยแป๊บเดียวไปไป ไป ไปไป ไปไปเดี๋ยวกลับเก็บเลย
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นสิไปทองดำไปไหน
โอ้ ทองดำ ไปไปโอ้ยท้องป่องว่ะเก่งว่ะเก่งยัง
เข้าบ้านเร็ว
มันไม่มีกระถินนี่
โอ้ย
โอ้ ย
ตัวโน้นคือขึ้นไปทำอะไรนี่
เขาเป็นคนที่อิ่มแล้วเขาจะขึ้นไปฉาดเฉยอยู่คนเดียว
ชาเฉยเฉิดฉาย
เออ เขาขนงาม ใครยังไงก็ช่างเขาอิ่มแล้วเขาก็จะ ไปพัก พักเลยเดี๋ยวก็ลง ตอนนี้ยังไม่ได้เกี่ยวหญ้าโอ้ตัวใหญ่เป็นสาวแล้วนะเนี่ย ฝนตกหลายวันไม่ได้ออกโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจ